วันนี้ก็จะมารีวิวระบบสต็อกนะครับ เวอร์ชันอัปเดต เวอร์ชัน2นะครับ โดยหน้าเพิ่มสต็อกนะครับ จะมี บิลใบเสร็จ ที่ส่งสินค้า แล้วก็โอนสินค้านะครับ กดรับเข้ามา 50 นะครับผม รับเข้ามาอีก 20 ครับผมประมาณนี้ เสร็จแล้วก็มานี่ครับ กดใบรับสินค้าเข้า ออกเสร็จแล้วไปที่โฟลเดอร์ Invoice นะครับ ซึ่งอยู่ในโปรเจกต์ อันนี้น่าจะเป็นอันเก่า เดี๋ยว ทำให้ดูใหม่ เสร็จแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ Invoice นะครับ อยู่หน้านี้ นี่ครับ ที่เรารับเข้ามา วันนี้ วันนี้วันที่ 4 ก็คือวันนี้ครับ ก็คือ 2 อย่าง ก็ระบบก็จะเจนมาประมาณนี้ครับผม เป็นไฟล์ PDF มีเทมเพลตก็คือสามารถเข้าไปแก้ ในนี้ได้เลยครับผม เพิ่มสต็อกมา ส่วนหน้าร้านนะครับ หน้าร้านก็ จะเพิ่มในส่วนของใบเสร็จนะครับ บิลใบเสร็จ หน้านี้ครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ลง driver เครื่องปริ้นใบเสร็จ แต่ว่ายังไม่มีเครื่องนะครับ ลงแค่ driver ก่อน ถ้ามีใครอยากสนับสนุนหรือว่าให้ผมทดลองใช้ก็ ทักมาได้เลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ